สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดใจไรเดอร์แม่ลูกอ่อน เผยชีวิตต้องสู้ จำใจขี่จักรยานยนต์พาลูกน้อยลุยฝนทำงาน เปิดใจไรเดอร์แม่ลูกอ่อน เผยชีวิตต้องสู้ จำใจขี่รถจักรยานยนต์ พาลูกน้อยลุยฝนทำงาน เผยมีลูกสามคนและเลิกรากับสามี ก่อนมาเลือกทำไรเดอร์เลี้ยงลูก วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กพาเพลิน โพสต์คลิปไรเดอร์ผู้หญิงส่งอาหาร ขี่รถจักรยานยนต์ติดไฟแดงขณะฝนตก และมีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ด้วย คาดว่าเป็นแม่ลูกกัน โดยผู้เป็นแม่ได้ถอดเสื้อห่มให้ลูกที่นั่งซ้อนท้าย พร้อมกับข้อความว่า ความเป็นแม่นะ ฝนตกหนักมากๆ น้องมามอไซค์กัน เอ็นดู สู้ๆนะคะ ก่อนมีผู้แสดงความคิดเห็นและแชร์จำนวนมาก ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนางสาวอมรรัตน์เทพแก้วอายุ ยี่สิบเก้า ปี ชาวตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี กับน้องนับดาวอายุ หก ขวบ สองแม่ลูก ผู้อยู่ในคลิปดังกล่าว ซึ่งได้มาพักอาศัยอยู่บ้านแม่หลังเลิกรากับสามี และหันมายึดอาชีพไรเดอร์ส่งอาหาร นางสาวอมรรัตน์กล่าวว่าในคลิปดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่ส่งออเดอร์แล้วกำลังจะพาน้องนับดาวไปรับออเดอร์ใหม่ ระหว่างทางเกิดฝนตกจึงหันไปถามลูกว่าเย็นไหม และถอดเสื้อไรเดอร์คลุมตัวให้เพื่อคลายความเย็นได้บ้าง ซึ่งปกติแล้วลูกที่ไปส่งอาหารด้วยกันบ่อยๆจะเป็นลูกชายคนกลางน้องนโม อายุสามขวบ หลังจากเลิกเรียนก็ไปรับและพาไปส่งอาหารด้วย จะมีหมวกกันน็อกของเด็กให้ลูกได้ใส่ แต่ลูกๆจะถอดออก คนเป็นแม่ไม่มีใครอยากพาลูกออกไปลำบาก เพราะรู้ว่าอันตรายและอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ แต่ด้วยความจำเป็นในช่วงเวลาที่ไม่สามารถฝากลูกไว้กับใครได้ ก็ต้องพาไปด้วย นางสาวอมรรัตน์กล่าวต่อว่าตนมีลูกด้วยกันสามคน คนโตคือน้องนับดาวอายุหกขวบในคลิป คนที่สองน้องน้ำโมอายุสามขวบ และคนเล็กน้องน้ำมนต์อายุหนึ่งขวบสี่เดือน ซึ่งเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่เพิ่งรับการผ่าตัดเมื่อเดือนพฤศจิกายน หกสี่ หลังจากตนได้เลิกรากับสามีได้ห้าเดือน ก่อนหน้านี้ได้อยู่บ้านและเลี้ยงลูกก็ต้องมาขออาศัยแม่อยู่ให้มีที่หลับนอน และเลือกอาชีพไรเดอร์ ซึ่งเป็นอาชีพอิสระสามารถดูแลลูกได้ด้วย ขณะนี้ในทุกวันลูกคนเล็กจะจ้างเลี้ยงวันละสองร้อยบาท และลูกอีกสองคนจะฝากบ้านป้าและพี่สลับเวลาเลี้ยงตามสะดวก ตนเป็นไรเดอร์ใหม่รายได้อย่างน้อย สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อวัน แต่ก็พยายามจะทำให้มากที่สุด เพราะยังมีลูกที่ต้องดูแล และไม่สามารถเพิ่มภาระให้แม่ที่มาขออาศัยได้ ด้านน้องนับดาวกล่าวว่า ตนได้ดูคลิปที่มีคนถ่ายไว้แล้ว ขณะนั้นออกไปส่งอาหารกับแม่และฝนตก รู้สึกเย็น แม่จึงห่มเสื้อให้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ